โอไฮโอสายันสวัสดิ์สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่ Piesalad Channel อีกเหมือนเคยนะครับวันนี้เราอยู่ใน map Anime Punching Simulator นะครับช่วงนี้ map นี้กำลังมาแรงมากนะครับผมนะครับผมจะวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการเก็บ energy ของผมนะครับว่าทำไงให้โหดเร็วๆนะครับผมก็เพิ่งมาเล่นได้แค่ประมาณ สาม วันครับ นี่ผมก็เออผมก็โหดพอตัว ผมจะมาแชร์เทคนิคการเก็บ energy แบบรวดเร็วนะครับฉบับรวดเร็วของผมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับให้คุณไปกดเข้ากรุ๊ปนะครับหากคุณสงสัยว่ากดเข้ากรุ๊ปไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับ โอเค เวลาคุณเข้ากรุ๊ปเนี่ยมันจะมีกดปุ่ม auto ตรงนี้ครับมี auto คุณไม่จำเป็นต้องเติมนะครับตรงนี้ก็กดปุ่ม auto มันก็ auto click ให้คุณเลยครับ โอเคนะครับ พอคุณเริ่มเกมมาคุณจะอยู่ตรงตรงจุด spawn นี้นะครับแล้วคุณจะไม่มีพวกเออนี่นี่ค่าเป็นศูนย์หมด คุณมากดต่อนะครับเอา energy ใช่ไหม แล้วทีนี้คุณก็มากดที่ rebirth นะครับ เพื่อเอา energy นะครับไปแลกเพื่อเอา เพื่อเอา energy นะครับมาแลกกับ gem นะครับ คุณจะได้มีตังค์ไปอัปเกรดนะครับ อัปเกรดพวกนี้ อัปเกรด อัปเกรดพวกนี้นี่คูณสอง energy ครับผมก็อัพให้มันเต็มเลยเต็มพออัพเสร็จเต็มปุ๊บแล้วคุณก็มา อัพ rank ต่อนะครับ นี่อัพ rank นี่ rank หนึ่งตอนนี้ผมก็อัพมา rank เอ่อ the world เอ้ย star นี่ อาร์ ที เอ็กซ์ on ซึ่งว่ามันยากมากนะในการเก็บ rank เนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณฟาร์มโหดก่อนนะครับแล้วค่อยคุณมาอัพ rank ทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับหน้า อันนี้สิ่งสิ่งสำคัญนะคุณจะขาดไม่ได้ก็คือเจ้าสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ เจ้าสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ พอคุณเกิดมาเนี่ยมันจะเห็นมีไข่สองอันนั้นอันนี้เป็นไข่ Robux นะครับ คุณก็สุ่ม Robux แต่ผมไม่มี Robux นะครับนี่ก็เป็นนี่เป็นสุ่มไข่ฟรีนะครับ ใช้แค่ร้อย gem นะครับผมก็สุ่มไป คุณอาจจะโชคดีคุณจะได้แบบเออโกคูไม่ก็เบจิต้านะครับ เจ้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้ออกยากมากนะคุณหากคุณไม่มีตัว lucky ตัวคูณ lucky นะคุณจะไม่มีโอกาสได้หนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าผมก็ซื้อ gem เรื่อยครับ พอซื้อปุ๊บแล้วคุณก็มาตรงนี้ครับ พอครบประมาณ เออตอนนั้น เจ็ดตัวเจ็ดตัวก็จะได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ อย่างนี้ผมก็มาใช่ไหมอัพเจ็ดตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บพออัพปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยคุณจะเป็น เออได้เป็นร่าง shiny นะครับ คุณก็ไปที่ แคมป์นะครับ เป็นเกาะแคมป์ ซึ่งว่าราคา gem ไม่แพงนะคุณก็สามารถไปได้ โอเค มาเกาะแคมป์นะครับ ก็เป็นอีกเกาะหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งของ Energy นะครับนี่เป็นเป็น training area นะครับ เป็นคูณสอง Energy นี่เป็นใช้ Rebirth ต้องเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ บี นะครับของ Rebirth นะครับ อ่ะเรามาต่อกันที่สัตว์เลี้ยงนะครับ พอคุณอัปเกรดเป็น shiny แล้วเนี่ย คุณก็มาอัปเกรด ก็มาอัปเกรดเป็น Elite ต่อนะครับ เนี่ยพอกด Elite ปุ๊บคุณก็กดตรงนี้เลย Max Elite มันก็จะทำการอัพฮีโร่ให้เป็น level max นะครับ ส่วนหลายคนก็สงสัยว่าเอออัพ Elite แล้วเนี่ยต้องทำไงต่อนะครับ ก็ไปที่เกาะแรกก่อนเลยนะไปเกาะ Spawn Island นะครับ ก็มาที่นี่คุณจะเห็นไอ้รูปกล่องเนี่ยกล่อง group reward เนี่ยคุณก็มาที่กล่อง group reward ครับคุณก็จะมี มันก็จะคล้ายๆไอ้เครื่องเอ่อ shiny นะครับจะเป็นแต่ตอนนี้จะเป็นเครื่อง ดี วาย แทนนะครับ ดี วาย คือการอัพสถานะสัตว์เลี้ยงของคุณให้คูณสองขึ้นไปอันนี้ โอเคครับอย่างยกตัวอย่างผมมีพอดีแต่อย่างวานิซ่านะครับพออัพเป็นอันนี้เป็น Elite Level Max นะครับ จากวานิซ่านะครับก็คือจาก ห้าสิบเอ็ดจุดแปด เอ็ม เนี่ยจะกลายเป็นคูณสองก็เป็น หนึ่งร้อยสามจุดหก เอ็ม นะครับ โอเคนะครับในส่วนต่อมาหลายคนก็จะสงสัยว่าเออไอตรงเนี้ยมันคือค่าอะไรครับมันคือค่า practice หรือค่าบวก energy ครับซึ่งว่าตรงเนี้ยมันไม่คุ้มครับผมแนะนำว่าอย่ามากดเด็ดขาดอย่านะครับห้ามมากดตรงนี้เด็ดขาดผมแนะนำให้คุณกดตรงนี้พอเริ่มแรกนะครับมือใหม่เนี่ยก็มากดตรงนี้เลยครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้คุณก็อ้อมมาตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องกาลเวลาของดราก้อนบอลนะครับนี่จะบวก ร้อยแปดสิบซึ่งมาคุ้มกว่าไอ้ตรงเจ้าหุ่นไล่กาเง่าๆนั้นนะครับคุณมาอัพตรงนี้แล้วคุณจะคุ้มมากๆเพราะมันใช้ราคาแค่เท่ากันราคาเท่ากันไม่มีอัพเพิ่ม gem เท่ากันครับผม อ่ะ แล้วคุณสงสัยว่าเออมันมีวิธีลัดอีกไหมว่าในการทำให้เจ้าเนี้ยเบอร์แบบไม่ต้องเสีย gem อ่าผมจะไปที่ที่หนึ่งนะครับ นี่ จะมาที่นี้คุณก็มาที่ Travel นะครับ แล้วก็ไปที่ เกาะ Fairy Tail แต่คุณต้องซื้อเกาะ Fairy Tail ก่อน นี่เกาะ Fairy Tail นะครับซึ่งว่ามันจะราคาสูงหน่อยหากคุณอัพไปเรื่อยๆคุณก็สุ่มไข่ไปเรื่อยๆครับ โอเคมาที่เกาะ Fairy Tail จะมี Training Area คูณสามนะครับก็ใช้ ห้า คิว ดี นี่ผมจะมาแชร์ trick เล็กๆน้อยๆครับหากคนยังไม่รู้ นี่ตรงนี้นะครับ Practice Training Area มันคือการบวก Energy แบบเมื่อกี้เองนะครับถ้าคุณ เอ เอฟ เค ไปคุณก็สามารถโหดขึ้นได้ครับได้ค่า Energy เพิ่มด้วย นี่มันจะมาวิดพื้นอย่างนี่บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ Energy ซึ่งว่า ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มครับเพราะว่ามันไม่เสียค่า gem อะไรเลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดฟาร์มเกาะ Fairy Tail ก็เป็นจุด checkpoint นะครับของ ในการเริ่มต้นในการหา เอ่อน้ำมันม่วงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนหาน้ำมันม่วงอีกอีกคลิปนึงนะครับ โอเคนี่คุณจะเห็นว่าไอ้นี่เนี่ยคูณสาม Energy นี่มี นี่นี่เป็นที่หาน้ำมันม่วงนะครับ เกาะ Fairy Tail เนี่ยถือว่าเป็น checkpoint checkpoint แบบหลักๆเลยนะครับเนี่ยการที่คุณมาทำให้ตัวละครคุณโหดขึ้นเนี่ยก็มาที่เกาะ Fairy Tail เพื่อจะอัพค่าพลังต่างๆนะครับไม่ว่าจะค่า Energy ค่านู่นค่านี่นะครับแล้วก็มาสุ่มไข่ เกาะ Fairy Tail เนี่ยมันก็จะมีพวกในเกมแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีพวกไข่แบบ Secret นั่นคือไข่ลับนั่นเองเดี๋ยวผมจะมาสอนหาอีกคลิปนึงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะหมด trick แล้วแหละในการฟาร์ม Energy แบบฉบับ รวดเร็วของผมนะครับก็วันนี้นะครับถ้าหากใครชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง Piesalad ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนซาโยนาระสวัสดีครับบ๊ายบาย